นอมานะคะว่าบุคคลที่เขาหลอกพ่อกับน้องสาวเข้าไปในหีบเหล็กแล้วก็ดันตกลงน้ำไปเนี่ยตอนนั้นหลายคนก็รู้สึกสยองขวัญแต่ก็ยังสงสัยว่าแล้วมันหลอกพ่อเข้าไปอยู่ในหีบเหล็กได้ยังไงเพราะว่าหีบนะมันก็ไม่ได้ใหญ่โตเข้าไปปั๊บก็น่าจะวิ่งสวนออกมาได้ทันวันนี้มีรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าบุคคลที่เอาเรื่องนี้มาบอกให้หลายคนหายสงสัยจะได้รู้เอาไว้ป้องกันตัวกันด้วยนะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนมาบอกเองเพราะว่าเจ้าตัวปิดปากเงียบไม่พูดอะไรกับผู้สื่อข่าวเลยค่ะ
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอทางหน่อยพี่ขอทางหน่อยครับขอบคุณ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 ครับ
วรุษอยากขอโทษใครไหมคะ วางแผนมานานหรือยังอะวรุษ โกรธอะไรพ่อกับน้องอะ
เขาไม่พูดจริงๆนะคุณผู้ชม
เงียบกริบ
เงียบกริบจริงๆค่ะ
ก้มหน้ามุดมุดมุดตลอดเวลา
จอห์นหรือว่านายวรุษในวัย35 ปีคนนี้นะคะที่เขาก่อเหตุสะเทือนขวัญคนทั้งประเทศเลยด้วยการไปว่าจ้างช่างให้ทำเป็นเหมือนลักษณะเป็นตู้เหล็กหีบเหล็กขึ้นมา
อืม ครับ
เอาขนาดให้มันพอดีกับตัวของพ่อแล้วก็น้องสาวด้วยหลังจากนั้นก็หลอกทั้งคู่เข้าไปในหีบแล้วก็ผลักตกน้ำให้ตายทั้งเป็นเลยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่พังโคนของสกลนครนะคะคุณผู้ชมในจอนคนนี้แม่เนี่ยมักจะเรียกเขาว่าบิ๊กจอนด้วยความรักลูกนะบิ๊กจอนบิ๊กจอนเรียกลูกแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะคะซึ่งหลังจากที่ตัวเขานั้นไม่ได้หนีไปไหนยังคงอยู่ในพื้นที่ก็โดนเจ้าหน้าที่จับกุมไปล่าสุดนั้นมีการขออำนาจศาลจังหวัดสกลนครฝากขังผลัดแรกก่อนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าระหว่างที่เดินออกไปเนี่ยไม่พูดจริงๆนะ ถามอะไรก็ไม่ตอบก้มหน้าก้มตาเดินไม่สบตาอะไรกับใครเลยค่ะเราก็เลยไปสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะซึ่งทางตำรวจเนี่ยบอกว่าจอนเขาไม่พูดกับผู้สื่อข่าวก็จริงแต่เขาไปรับสารภาพกับตำรวจค่ะ
อืม ครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครพันตำรวจเอกโชคชัยอินทนิน
อืม
ท่านเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมน่าสนใจนะคือเรื่องนี้อยากให้ ทุกครอบครัวที่พ่อแม่พอจะมีมรดกตกทอดแบ่งให้ลูกให้หลาน ได้หันหน้ามาฟังข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
ครับ
พี่ต้นมีที่ดินให้ลูกเท่าไหร่ มีอะไรเก็บไว้ให้ลูกอ้าวเห
ทำเองดิ
เขามี
รอ
เออ
ลูกชายคนเดียว
ก็สร้างเองดิ
อ๋อไม่ต้องแบ่งใคร
เออไม่ต้องไปแย่งกัน
งั้นในฐานะที่พี่บอลก็แล้วกันเตรียมเอาไว้มีลูกมีหลานอย่าใช้ประโยคแบบนี้เพราะว่ามันทำให้เกิดความเครียดสะสมในตัวด้วยคุณตำรวจออกมาเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าพ่อลูกทะเลาะกันน่ะเป็นเรื่องปกติคุณผู้ชมแต่เวลาทะเลาะกันพ่อพูดบ่อยมากในทำนองที่ว่าเดี๋ยวกูจะตัดพ่อตัดลูกมึงแล้วมรดกก็จะไม่ให้น้องคนเดียว
เออ เออ โอ้แล้วพูดย้ำๆ
อ๋อพูดเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้โฮ
พูดแล้วพูดอีกพูดหลายๆรอบค่ะคืออันนี้เขาอ้างนะคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วพูดไม่ได้
อืม ครับ
น้องก็เสียชีวิตไปแล้วพูดไม่ได้แต่เขาอ้างกับตำรวจแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอ้างว่าพ่อเนี่ยพูดบ่อยตัดพ่อตัดลูกไม่ให้มรดกทะเลาะกันทีไรพูดเรื่องนี้ตลอดเลยแล้วคนเป็นลูกอ่ะก็เก็บสะสมเอาไว้จอห์นเนี่ยอายุ35ปี
อืม
เขาโตพอที่จะทะเลาะกับพ่อตั้งแต่วัยประมาณเท่าไหร่อะพวกเราลองตั้ง
ทะเลาะกับพ่อเหรอสัก
ตัวเลขสัก20 แล้วกันวัยรุ่น
ช่วงวัยรุ่น เออ
สมมุติว่าถ้าเริ่มทะเลาะกับพ่อตั้งแต่ตอน20 แล้วเริ่มมีปากเสียงเถียงกับพ่อได้เท่ากับว่าเขาสะสมมา15ปี
อืม โอ้โฮมันนานพอ
โอ้เหรอ
ที่มันอยู่ในใจเขานะคะ
สมควรนะ จนเป็นปมใช่ไหม
เขาอ้างว่าแบบนั้นพี่บอลอ้างว่ามันอยู่ในใจจนมันเป็นปมความแค้นในใจต่อให้จะยังอยู่ด้วยกันทุกวันแต่ไอสิ่งที่มันติดอยู่ในใจเนี่ย
อืม
ตัดพ่อตัดลูกไม่ให้มรดกคำนี้มันเป็นความแค้นและเขาก็คิดวางแผนเอาไว้แล้วว่าได้
อืม
ถ้าเกิดว่าพ่อให้น้องก็เดี๋ยวตายไปพร้อมกันตัวเขาจะรับมรดกคนเดียวไง
โอ้ยเหรอ
มันเริ่มเป็นความคิดแบบนั้นค่ะแล้วถามว่าน้องสาวเอาแล้วน้องทำไมถึงคิดว่าน้องอยู่ข้างพ่อล่ะ อันนี้น่าเห็นใจมาก
อืม
เขาบอกว่าน้องสาวเป็นเด็กพิเศษมีอาการออทิสติก
อ๋อโอ้โฮน้องก็ไม่รู้เรื่องไหม
แล้วเวลาพ่อพูดอะไรน้องเอออตามพ่อหมดเลย
อืม
เขาก็เลยคิดว่าน้องสาวอ่ะอยู่ข้างพ่อเลยคิดว่าน้องสาวอ่ะอยู่ฝั่งพ่อพ่อพูดอะไรน้องสาวก็เอออไปหมดเลยตัดพ่อตัดลูกกันเหลือหนูเป็นลูกสาวคนเดียวเนาะให้มรดกหนูคนเดียวมันก็ยิ่งโกรธแค้นใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมส่วนเรื่องของการหลอกล่อให้คุณพ่อกับน้องเข้าหีบเหล็กเนี่ยอันนี้ทำได้ยังไงตัวของจรรับสารภาพแบบนี้ค่ะคือเขาเนี่ยด้วยความที่อายุ35ไม่เป็นโลเป็นพายสักที
เออ อืม ครับ
อ้างเรื่องกับคุณพ่อขึ้นมาว่าพ่อหนองน้ำตรงเนี้ยทำธุรกิจบ่อตกปลากันไหมน่าสนใจนะพ่อแล้วคนเป็นพ่อคุณผู้ชมเห็นลูกจะประกอบอาชีพเป็นจริงเป็นจังเป็นหลักเป็นแหล่ง
อืม โอ้โฮใจมันฟู
ใช่คนเป็นพ่อลูกชายมาบอกว่าอยากทำธุรกิจไปดูหนองน้ำตรงนี้กันไหมพ่อทำธุรกิจตกปลาคนเป็นพ่อหลงเชื่อก็เลยตามมาดูค่ะคุณผู้ชมและพอตามมาดูหนองน้ำใหญ่ดีนะลูกนะเอาแล้วอันนี้มีไว้ทำอะไร เขาอ้างว่าตัวเองเนี่ยทำคอนเทนต์คุณผู้ชมพ่อครับน้องครับในหีบเนี้ยมันจะมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเดี๋ยวพอลงไปนอนปั๊บเนี่ยไอ้ฟิวเจอร์บอร์ดเนี้ยมันจะฟูขึ้นมาเป็นที่นอนเดี๋ยวพ่อลงไปนอนน้องลงไปนอนนะผมจะถ่ายคลิป
อืม อื้อฮื
อืม
อ
นี่คือวิธีการที่เขาใช้หลอกพ่อเข้าไปค่ะคุณผู้ชมแล้วคุณพ่อด้วยความที่แบบ คุณพ่อก็สูงวัยคุณพ่อก็ไม่รู้เทคโนโลยีก็คิดว่าลูกอาจจะเล่นก็เล่นตามไปนะคะพอหลอกเข้าไปนอนด้วยความที่น้องก็เป็นออทิสติกด้วยพี่บอล
อืม ครับ
ก็เข้าไปนอนพอนอนเสร็จปั๊บมันล็อกเลย
อืมอืม
ปิดล็อกเลย
ล็อกเลยมันล็อกเลยแล้วก็ยังหลอกล่อต่อว่าเดี๋ยวมันฟูเดี๋ยวมันฟูขึ้นมาสุดท้ายมันไม่ฟูแล้วมันก็ผลักเลยค่ะคุณผู้ชมมันผลักหีบเหล็กนี้ลงน้ำไปเลยแล้วตอนที่ทำน่ะคุณตำรวจบอกว่า เขาอ้างว่าเขารู้สึกผิดแล้วนะตอนนั้นน่ะเขาพยายามจะดึงหีบเหล็กนี้ขึ้นมาแต่เขาดึงไม่ไหวค่ะสุดท้ายพอดึงไม่ไหว
อืม
ปล่อยจมประกอบกับมีชาวบ้านมาเจอพอดี แต่ถ้าคนสำนึกผิดจริงอ่ะ คำที่เขาใช้บอกชาวบ้านคนที่มาเจอก็คืออย่าเพิ่งมายังไม่ได้ใส่กางเกง นี่เหรอคนสำนึกผิด
ก็คือไม่อยากให้ชาวบ้านเข้ามารู้อะ
ไม่อยากให้ชาวบ้านเข้ามาในตอนที่ไม่รู้ว่าตายหรือยัง
มาช่วยทันน่ะ เออ
ถูกต้องค่ะพี่บอลตำรวจก็เลยบอกว่าจอห์นคนนี้ไม่ได้ป่วยจิตนะเขามีสติสัมปชัญญะที่ดีมีความรู้จักผิดชอบชั่วดีตอนที่ลงมือทำด้วยตรวจสอบร่างกายฉี่ก็ไม่ม่วงไม่เจอสารเสพติดเลยค่ะเลยเชื่อว่าสิ่งที่ก่อเหตุนี้
อืม
อย่าอ้างว่าเป็นคนป่วยแล้วก็ไม่ได้ผลมาจากยาเสพติดไม่ได้เป็นผลมาจากการเสพยาแต่ประการใดแต่เป็นเรื่องของความน้อยใจ ปมในใจของตัวเองล้วนๆเลยในจอนเนี่ยตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากจะขอโทษสังคมแหละแต่เขาไม่ได้บอกผู้สื่อข่าวนะเขาไปบอกตำรวจเขาอยากจะขอโทษสังคมนะคะว่าสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะมันไม่ดีเลยเขาก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกผิดแล้วนี่ไงถึงได้ยืนรอมอบตัวกับคุณตำรวจ
อืม
โอ้โหสิ่งที่เขาพูดออกมาแต่ละคำแล้วหลังจากนั้นด้วยความที่ ก็พอมีเงินนะคะแล้วก็มีสิทธิ์ด้วยเขาบอกให้ทนายความของเขาไปซื้อวิตามินมาให้หน่อย อยู่ระหว่างติดคุกเนี่ยต้องกินวิตามินบำรุง
วิตามินคืออะไร
อืม
ร่างกาย
ฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อเหรอ
บอกให้ทนายไปซื้อมาให้
บิ๊กจอน
อ๋อโอ้โหเขียน
นี่ไง
อืม
แล้วต้องขอขนาดนี้ด้วยนะ
เออ ห้ามซื้อดีสอง
คุณผู้ชมในฐานะที่ดิฉันกินวิตามินดีเหมือนกัน
ต้องดีสาม โอ้โห
วิตามินดีเนี่ยส่วนมากเขาให้กินกับคนที่บำรุงกระดูกใช่ไหมคะ
อืม
แต่คนที่ต้องการกินวิตามินขนาดเนี่ย 2,000 IV ขึ้นไปเพื่อชะลอวัยค่ะพี่บอล
ดูแลตัวเอง
ถูกต้อง
เฮ้ยเขามีความรู้จริงนะ
เขามีความรู้
อย่างแรกเลยคืออะไรรู้ไหมเขาสะกดเนี่ยถูกต้องด้วยคือเขียนเองอ่ะ
แล้วเขาสั่งนะว่าห้ามซื้อ D2 นะต้องเป็น D3 เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเขาต้องการวิตามิน D3 นี่แล้วก็ยังมีแบบ 40 แคปซูลจำได้หมดเลยอะ
โอ้โฮ แมกนีเซียมต้องซื้อแมกนีเซียมไซเตรตห้ามซื้อแมกนีเซียมออกไซด์
เห็นไหม
โอ้โฮตายพี่วันยังไม่รู้เลยจริงๆ
นี่แหละคือวิตามินที่เขาไว้กินชะลอวัย
<laughs> เออ
เพราะฉะนั้นถามว่าเขาป่วยเหรอ เขามีอาการทางจิตเหรอ คนที่ดูแลตัวเองดีขนาดเนี้ยรู้แม้กระทั่งว่าต้องกินวิตามินอะไรขนาด 2,000 IV ขึ้นไปด้วยอ่ะนี่คือคนที่มีการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีค่ะในขณะที่ชาวบ้านที่เขายังต้องอยู่สถานที่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านที่บ้านขุยเนี่ยไอ้บ่อน้ำเนี้ยอย่างที่พี่ต้นบอกเมื่อวานอ่ะเขาไว้กินไว้ใช้
อืม
อุปโภคบริโภค
ไว้อาบ ใช่
ฮะ
แล้วเขาก็สยองกันไปเหมือนกันมันเป็นบ่อน้ำดิบที่จะเอาไว้ใช้ทำประปาในหมู่บ้านหลายคนก็บอกว่ากลัวนะกลัวมากๆเลยเพราะว่าน้ำที่เราเอามาบำบัดแล้วเอามาใช้ในครัวเรือนน่ะ
อืม
น้ำบางส่วนมันสำลักเข้าไปในคนตาย
อื้อฮือ
มันถูกหายใจเข้าไปถูกพ่นออกมามันคือความทรมานอยู่ในน้ำนี้ชาวบ้านบอกดีศพยังไม่เน่าอ่ะลองนึกภาพว่าถ้าแบบหลายวันน่ะศพเน่าอยู่ในหนองน้ำนี้มันจะ
เออ
ฮะ
สยองมากกว่าเดิมแค่ไหนค่ะ
ก็ใส่มันก็จังไดล่ะเนาะมันก็บ่อยากกล้าแหล้วเนาะคนเนาะแม่นบ่น้ำนั่นมันก็คิดเด้คนมันก็บ่คือแต่ก่อนแม่นบ่น้ำเนาะ จังว่าโอ้ยยังโชคดีมีคนเห็นเนาะแม่ว่านั่นถ้าบ่มีคนเห็นสิเฮ็ดจังไดนั่นนะคิดว่าถ้ามีคนเห็นนั่นมันสิเฮ็ดจังไดกับ น้ำใช้คนใช้เบิดบ้านเบิดเมือง
ซึ่งตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไอ้บ่อที่เกิดเหตุมันเป็นคนละบ่อกับที่ผลิตประปา คนละบ่อกันใจเย็นๆก่อนนะบ่อที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ่อที่อยู่ระหว่างการเตรียมสูบน้ำออกเพื่อทำโครงการของหมู่บ้านผู้ใหญ่ก็แจ้งให้กับลูกบ้านได้รู้กันไปแล้วบางส่วนนะคะให้คลายกังวลเพราะว่าหลายคนหวาดกลัวไม่กล้าใช้น้
อืม ครับ
ครับ
ำกินน้ำใช้เราเอามาต้มยำแกงจืดอะล้าง
เออ
เออ
หน้าแปรงฟันทุกวันน่ะผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันเป็นคนละบ่อกัน
อืมแต่เป็นใครเจอแบบนี้ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไร
แต่ว่าในพื้นที่เขาก็ทำพิธีแล้วนะคะอย่างพระที่มาเนี่ยเขาเอาก้อนหินนะคะผูกกับสายสิญจน์2ก้อนแล้วก็
อืม ครับ
แล้ว
โยนลงไปในน้ำเหมือนเป็นแบบตัวแทนวิญญาณอ่ะ
อา
เป็น2ก้อนหลังจากนั้นก็เอาเรียกเหมือนเรียกกลับอะค่ะ
แล้วก็ลาก อืม
แล้วก็ลากตัวสายสิญจน์กลับมาไปไว้ที่วัดก็สร้างความสบายใจให้กับชาวบ้านด้วย
ครับ